สวัสดีนะคะกลับเข้ามาเจอกันกับกิฟในช่อง giftspassorn กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นตามหัวข้อคลิปไปเลยนะกิฟจะมารีวิวมาส์กของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะคะ คือจริงๆกิฟจะเป็นคนที่ถ้าช่วงไหนประจำเดือนใกล้จะมาหรืออะไรเงี้ยก็คือจะสิวขึ้นอ่ะค่อนข้างเยอะมากๆ บวกกับว่าช่วงเนี้ยคือเราต้องแบบออกไปไหนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดสิวมันก็คือจะขึ้นแบบบริเวณคางหรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากๆนะคะ ทุกคนแล้วบางทีมันก็คือนอกจากขึ้นแล้วพอตอนที่น้องไปน้องก็คือยังทิ้งรอยไว้นะคะกิฟก็เลยรู้สึกว่าถ้านอกจากสกินแคร์แล้วใช่ไหมมาส์กมันก็สำคัญมากๆเหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะมาส์กที่กิฟจะมาพูดถึงก็จะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็น Divyne Repair Restore Duo Mask นะคะเดี๋ยวกิฟจะไปเริ่มรีวิวมาส์กทีละตัวเลยนะคะ ว่าแบบเอ้ยแต่ละตัวมันช่วยแบบในเรื่องอะไรบ้างนะคะทำไมกิฟถึงแบบใช้ไปจนถึงกับครึ่งกระปุกขนาดนี้แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สภาพผิวหน้าของกิฟนะกิฟเป็นคนที่แบบผิวหน้ามันมากๆ โดยเฉพาะแบบบริเวณ T-zone เลยนะ แล้วก็จะเป็นคนผิวแพ้ง่ายด้วย แต่มันจะมีบางช่วงเท่านั้นที่เหมือนแบบมันจะมีความหน้าแห้งเป็นขุยๆ แล้วคือมันจะเป็นแบบแห้งเป็นขุยๆ เฉพาะจุดอะไม่ใช่ทุกจุดนะ Divyne Pink Superfruit Mask นะ ซึ่งตอนนี้หลักๆนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นการดีท็อกผิวหน้า ขจัดความมันแล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าของเรา ส่วนผสมเด่นๆเลยก็คือจะเป็นตัวเม็ดเบาบับค่ะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็น King of Superfood เลย ซึ่งตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการปรับอารมณ์ผิวแล้วก็ลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วเขาก็ยังมีพวกแบบ Fruit Extract ต่างๆ ซึ่งช่วยในการผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใสด้วย ถ้าอย่างเวลาที่กิฟผสมนะคะ ก็คือใช้น้ำ1ส่วนแล้วก็ใช้ตัวผงมาส์ก3ส่วนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้แปรงคนๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทาทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ค่อยไปล้างออกนะคะซึ่งจริงๆตัวนี้ของเขานะคะ นอกจากจะใช้น้ำก็คือสามารถใช้แบบน้ำแร่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกน้ำผึ้งหรือว่ามะนาวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือ Divyne Green Forever Young Mask ตัวนี้นะคะหลักๆเขาก็จะช่วยแบบลดพวกรอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการ
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
ตัวส่วนผสมก็จะมีพวกแบบ TTR ที่เป็นช่วยในเรื่องของการขจัดปัญหาสิวที่เกิดขึ้นจากต้นตอ ถ้าอย่างเวลากิฟใช้ตัวนี้ก็คือก็จะใช้เป็นแบบว่าน้ำ1ส่วนนะคะ แล้วก็ใช้ตัวมาร์ก3ส่วนทาทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาที แล้วก็ค่อยไปล้างออกนะคะ ระหว่างที่รอนะคะ ก็อาจจะแบบดูหนังฟังเพลงหรือหาหนังสืออะไรงี้มาอ่านก็ได้เหมือนกันนะคะทุกคนนี่นะคะหลังจากที่กิฟใช้ตัว Green Forever Young Mask ของเขานะ คือจะบอกว่ากิฟชอบทั้ง2สูตรเลย แล้วก็คือแต่ละสูตรของเขาคือกลิ่นหอมมากๆนะคะ แล้วก็ใช้แล้วคืออย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือหน้ากิฟมันไม่ได้รู้สึกแบบ feel แบบแห้งตึงนะ ถ้าตอนที่ระหว่างรอแมสอย่างเงี้ยโอเคมันอาจจะมีแบบบางช่วงที่แบบว่ารู้สึกแบบเหมือนตึงๆหน้าแต่คือมันก็เป็นปกติของมาร์คโคลนนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกตึงจนรู้สึกแบบว่า ไม่สบายผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วรู้สึกว่าตัวของ Green Forever Young อ่ะคือนอกจากมันจะไม่ได้แห้งตึงแล้วมันรู้สึกแบบว่าให้ความชุ่มชื้นที่หน้าแบบนิดนึงด้วยนะใช่แล้วแบบ feel แบบสบายผิวมากๆจริงๆจริงๆมาทั้ง2ตัวนี้นะคะคือจะเอามาทาเดี่ยวๆก็ได้หรือว่าจะมาทาผสมกันก็ได้นะคะเดี๋ยวกิฟจะขึ้นรูปตอนที่กิฟใช้น้องทั้ง2ตัวพร้อมกันที่หน้ากิฟไว้ให้นะคะคือถ้าอย่างเวลาที่กิฟใช้2ตัวพร้อมกันอย่างเงี้ยก็คือกิฟจะแบบใช้เฉพาะจุดมากกว่าถ้าอย่างตรงเนี้ยเอามีรอยดำแบบรอยดำจากสิวอะไรเงี้ยกิฟก็ใช้เป็นตัว Green Forever Young ตัวนี้นะคะแต่ถ้าช่วงไหนที่แบบมีสิวขึ้นหรือแบบตรงไหนช่วงที่หน้ามันมันมากๆเงี้ยกิฟก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Pink Superfruit ตัวนี้ของเขานะแล้วก็ถ้าใครที่ผิวหน้ามันแบบกิฟนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ผิวหน้าแห้งเงี้ยก็คืออาจจะใช้ week หนึ่งสักประมาณ 1-2 ครั้งอะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าเต็มที่อย่างของกิฟที่ตอนนั้นกิฟใช้อะก็คือกิฟเต็มที่อาทิตย์หนึ่งกิฟใช้อยู่ประมาณ3ครั้งอย่างนี้นะคะทุกคนอันนึงนะคะน้อง2ตัวเนี้ยคือไม่ว่าจะแบบเป็นคนที่ผิวบอบบางยังไงคือสามารถใช้ได้แน่นอนเพราะว่าส่วนผสมของเขาอะคือมาจากธรรมชาติหมดเลยอีกอันนึงนะคะที่กิฟรู้สึกชอบในการใช้มาสก์ตัวนี้นะคะคือ moment ที่แบบเราเอามาสก์มาผสมกับอาจจะเป็นแบบว่าน้ำปกติก็ดีน้ำแร่หรือแบบพวกแบบน้ำมะนาวโยเกิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่คนทุกอย่างให้มันเข้ากันอะกิฟชอบ feel นั้นมากกับอีก moment หนึ่งนะคะก็จะเป็นตอนที่เหมือนแบบเราเอามาทาที่หน้าแล้วแบบมันเป็น feel เย็นๆอะคือแบบกิฟชอบ feel แบบประมาณอะไรอย่างงี้มากๆยังไงกิฟจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อมาร์คทั้ง2ตัวนี้ของ Divyne ไว้ให้ใน description box นะคะเหมือนแบรนด์เขาจะมีทั้งใน IG แล้วก็มีเว็บไซต์ของเขาด้วยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะจะได้มาเจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะใครมีคำถามอะไรสงสัยถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ